สวัสดีครับ พบกับผมทอม Car Loft Auto Import อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีรถ 1 รุ่น ซึ่งหาได้แบบดูยากมากในการที่จะทำแบบนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่ารถคันนี้เนี่ยทำอะไรเข้าไปบ้างนะครับ ข้างนอกนี่เดิมๆหมด เดี๋ยวลองดูข้างใน ซึ่งมันจะเป็นรถที่เหมาะกับกลุ่มการใช้งาน โดยเฉพาะด้านกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นที่ถามหากันในช่วงนี้ด้วยครับครับ เดี๋ยวเราลองมาชมกันนะครับ ว่าภายในคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับ นะครับ ที่เห็น 2 ตัวนี้เป็นคู่กันเลยก็คือเป็นตัวเก้าอี้ walcab นะครับ ก็คือที่สำหรับเคลื่อนย้ายคนป่วยหรือผู้พิการที่ไม่สามารถเดินได้เองลักษณะนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้แบ่งหลักๆในท้องตลาดที่เรามีเนี่ยก็คือว่าจะมี 3 แบบ แบบแรกก็คือใช้เบาะเดิมเลยนะครับ มีขาไฮดรอลิกแล้วก็ยกลงมาเป็นไฟฟ้า แล้วส่วนผู้ป่วยเนี่ยก็ต้องเคลื่อนย้ายไปใส่รถเข็นอีกคันหนึ่งนะครับ อันนั้นคืออย่างแรก ตัวที่ 2 เป็นตัวแบบขนาดกลางก็คือว่า เป็นเบาะที่ยกลงมาเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็โดยที่ตัวเก้าอี้เองเนี่ยเป็นรถเข็นไปด้วย ก็คือยกลงแล้วสามารถเข็นต่อได้เลยนะครับ อันนี้คืออย่างที่2นะครับ ส่วนอย่างที่ 3 เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ก็คือว่ายกลงมาเป็นไฟฟ้านะครับ เป็นแขนไฮดรอลิกเหมือนกัน แล้วก็ตัวที่เป็นเก้าอี้วีลแชร์เนี่ยก็คือขับเป็นไฟฟ้าด้วย คือคนที่ใช้งานเนี่ยคือสามารถขับได้เอง คุมความเร็วได้ คุมทิศทางได้นะครับ เดี๋ยวลองมาชมกันครับสำหรับคันนี้เนี่ยเราติดมาก็คือว่าเป็น 2 ตัวคู่กันสั่งได้นะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็คือว่า ตัวหนึ่งเป็นไฟฟ้า อีกตัวหนึ่งเป็นแบบเข็นนะครับ ทั้งคู่เนี่ยยกลงเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เนี่ยสามารถสลับข้างกันได้ด้วย สลับข้างกันหมายความว่าสมมุติตัวที่บังคับไฟฟ้านะครับ ลงข้างซ้ายใช่ไหมฮะตอนขึ้นเนี่ยไปขึ้นข้างขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่การใช้งานก็คือใช้ขาที่เหมือนกันนะครับ สลับข้างกันได้นะครับ แล้วก็ตัวรถที่เป็นวีลแชร์เนี่ยก็เป็นสเปคให้เลือกได้ตามการใช้งานอีกทีครับผม ครับเดี๋ยวลองมาดูการใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับคันนี้นะครับเป็นตัวบังคับไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นยกลงแบบไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวลองดูนะครับ ครับ การใช้งานก็ครับเงียบ นุ่มนวลนะครับ ซึ่งอันนี้เราคุมจากรีโมทนะครับที่ให้มาเป็นไร้สายได้นะครับ หรือว่าจะมีตัวควบคุมข้างในรถอีกอันหนึ่งที่เป็นสายออกมาก็ได้ 2 ช่องทาง แล้วก็เก้าอี้ 1 ตัวเนี่ยจะให้มาเป็น 2 รีโมทก็คือมีสำรองให้ด้วย เพราะฉะนั้นคันนี้มี 2 ตัวคือมี 4 รีโมทนะครับสำหรับตัวเก้าอี้ โอเค เดี๋ยวลองมาดูครับว่าพอใช้งานจริงเป็นแบบไหนนี่ผมลองมานั่งแล้วนะครับ ครับก็คือบังคับออกมาได้เลย นะครับผู้ป่วยนะครับคนใช้งานบังคับมาได้เลยนะครับ เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา ครับ ได้ทั้งหมดแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีบอกสถานะแบตเตอรี่ที่อยู่บนตัวเก้าอี้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือมันสามารถปรับความเร็วได้ด้วย นะครับ มันก็จะมี ความเร็วมากขึ้นอีกกว่าเดิม เริ่มสนุกนะฮะนี่ยังเร็วไม่สุดนะครับ ครับเดี๋ยวลองมาดูขั้นตอนสุดท้ายนะครับหลังจากใช้งานเสร็จแล้วเก็บยังไงไม่ยากครับผมไม่ยากเลยคือแค่ถอยเข้ามานะครับในตำแหน่งของแขนยกที่เป็นไฮดรอลิกของเขานะครับแล้วก็กดสั่งนะครับให้ยกขึ้นได้เลยคือกดตัว B นะครับ แค่นั้นเอง ก็กดค้างไว้ปกติเขาก็ทำงานของเขาไป นะครับ ดึงเก้าอี้กลับแล้วก็ค่อยยกอีกทีหนึ่ง เงียบนิ่มนวลนะครับ ก็สามารถชาร์จไฟในรถได้ด้วยนะครับหรือจะชาร์จไฟที่บ้านก็ได้ ครับพอครบขั้นตอนเขาสมบูรณ์แล้วจะมีเสียงตืดอันนี้ก็คือว่าสามารถปิดประตูนะครับออกรถได้เลยครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว walcab ของเรานะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถสั่งได้นะครับมันสามารถเพิ่มเข้าไปได้ในรถทุกรุ่นที่เป็น Alphard Vellfire นะครับแล้วข้อดีของมันก็คือว่ามันไม่ต้องเจาะตัวถังนะครับไม่ต้องตัดรางหมายความว่าอะไรหมายความว่าในการขายต่อหรือเปลี่ยนรถนะครับลูกค้าสามารถสับเบาะเดิมเข้าไปได้นะครับใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมแล้วก็ทำได้ในทุกรุ่นด้วยครับ สนใจยังไงนะครับติดต่อสอบถามเข้ามานะครับได้ที่ Car Loft Auto Import นะครับหรือว่าจะมาดูรถจริงที่โชว์รูมเราก็ได้นะครับเลือกใส่ได้ทุกรุ่นครับผม สวัสดีครับ